สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาหาดลับนะคะ ก่อนจะมาหาดอะไรก็คือเจอเจ้าต้องเจอเจ้าถิ่นก่อนนะคะ ก็คือทางบุกเบิกมากเลย ก็คือต้องชำนาญนะคะ หาดลับก็คือหาดฟรีดอมค่ะ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็คือเราจะเดินทางเท้านะคะ จะทำการเดินทางเท้านะคะ หรือว่าใครสะดวกที่จะนั่งรถลงไปก็ได้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ค่ะ เรามาครั้งแรกก็คือ เอาเลยค่ะ ใส่เลย เดินเลยค่ะ เดิน เดินไปนะคะ เดินไปสักพักนะคะ มีทั้งหินทั้งขี้ตมนะคะ ขี้ตมแปลว่าอะไรคะ ขี้ตมแปลว่าขี้โคลนค่ะ ขี้โคลน ข้างหน้าคือเพื่อนอีฉันเองนะคะ เพื่อนร่วมทางนะ โอเค ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูป Welcome Freedom Beach นะคะ คิดว่าใกล้นิดเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ ต้นกล้วยเยอะแยะเลยค่ะ ต้นกล้วย ต้นอ้อยก็มีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่มีต้นอ้อยนะคะ ไม่มีต้นอ้อย มีแต่ต้นกล้วย เนี่ยค่ะ ทางก็บุกเบิกนะคะ บุกเบิกเหมือนกัน เหมือนทางตอนมาเลย หินเยอะมากนะคะ แนะนำนะคะ ให้ใส่รองเท้าที่แบบว่าเดินสะดวกนะคะ นี่คือสภาพอีชั้นตอนเดินลงมานะคะ ก็คือก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ปากแตกได้เลยค่ะ ดิฉันก็ทำการใส่ชุดเดรสสีขาวมานะคะ เพราะว่าจะมาถ่ายรูป อ่าจ้าเอ๋ตะเอง ขี้โคลนนะคะ ขี้โคลน ไม่ไม่ย่อท้อค่ะ ก็คือเดินต่อค่ะ เดินต่อ ตอกแตกตอกแตก แต่ว่าหน้าอีฉันนะคะ ก็คือหวาดระแวงมากนะคะ ก็คือกลัวค่ะ กลัว เพราะว่าถ้าเกิดว่าลื่นปื๊ดนี่ก็คือสไลด์นะคะ ชุดขาวดิฉันนะคะ เพราะว่าตั้งใจมาจะมาถ่ายรูปนะคะ ก็คือเจอแสงแดดค่ะ แสงแดดก็คือให้ความหวังเรานะคะ ก็คือว่าใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว ตอนเดินนะคะ ก็พูดกับตัวเองนะคะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่ามีน้ำตกน้อยด้วยนะคะ น้ำตกน้อยก็คือน่ารักนะคะ น่ารัก ทุกคนเห็นแบบนี้ก็คือคิดว่ามันง่ายใช่ไหมใช่ค่ะ ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายนะคะ ก็คือสามารถรื่นปืนได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมันช่วงประมาณห้าโมงนะคะ อ่า เห็นคอนกรีตนะคะ เห็นคอนกรีต ทุกคนคิดว่าเดินง่ายใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใครว่ามันเดินง่ายคะเนี่ย ก็คืออีฉันถ้าเกิดว่าไม่เบรกเนี่ยก็คือกลิ้งกลุกกลุกได้เลยนะคะ ก็คือต้องเดินเบาๆนะคะ ต้องเดินช้าๆแบบว่าตั้งใจ อ่า สภาพมาถึงนะคะ ถึงหน้าหาดก็คือหอบมากค่ะ หอบนะคะ นี่คือวิวนะคะ วิวแบบว่าก็สวยนะคะ เพราะว่าเรามาช่วงประมาณสี่ห้าโมงก็คือจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็สวยนะคะ จะแบบอมชมพูอ่ะแวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสักหน่อยนะคะ ก็คือเอ้ยแอปเบลโอ้ขอถ่ายอีกทีนึงนะคะ ขอยิ้มหวานๆประมาณนี้นะคะ แชะอันหนึ่งรูปนะคะ ขากลับค่ะ ตอนนั้นก็จะมืดแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายตอนขึ้นมาข้างบนนะคะ โดยการที่เราจะนั่งรถนะคะ นั่งรถไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่สามารถเดินกลับได้นะคะ ก็คือจองไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับขาขึ้นนะคะ ขาขึ้นนะคะ ถือว่าชันมากนะคะ รถกระบะนะคะ ต้องเป็น Ford Ranger หรือว่าที่มันแรงๆนะคะ เพราะว่าถึงจะขึ้นได้ จากนั้นก็ไปจ่ายตังข้างบน แล้วก็ขับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ